ปาย สิตางศุ์ ควงนิก ธนิก เปิดใจหลังวิวาห์แพลนทำลูกแฝด ปาย สิตางศุ์ ควงเจ้าบ่าวนิก ธนิก เปิดใจชีวิตคู่ กว่าจะมีวันนี้ที่สุขสมหวัง เผยโมเมนต์พิธีแต่งงานตามศาสนาคริสต์กับความมั่นสัญญาสุดอบอุ่นที่โรงแรม โดยเผยว่าคนที่ตื่นเต้นน่าจะเป็นเจ้าบ่าวมากกว่า นอนไม่หลับมาเป็นอาทิตย์ตื่นเต้นมากๆ ปายเพิ่งมาเป็นศาสนาคริสต์ก็มีพิธีที่โบสถ์ด้วย เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ และก็มีพิธีทางแบบไทยด้วยค่ะ ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่ เครื่องเพชรที่ใส่จริงๆ เป็นของคุณแม่พี่นิก น่ารักมากๆ คุณแม่ก็เลยเอามาให้ใส่ ก็มีสร้อย ส่วนแหวนเขาให้มาอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ในช่วงแรกๆของชีวิตก็ทะเลาะกันบ่อยมาก จนไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมาถึงวันนี้ ส่วนเรื่องมีลูกได้คุยกันไว้แล้วว่าอยากได้ลูกสาว แต่อยากทำลูกแฝดเลย ก็อาจจะมีการปรึกษาคุณหมอ แต่เรื่องเวลาอาจจะพักผ่อนและการไปเที่ยวก่อน ส่วนตัวเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้หมด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ